ก่อนที่เราจะเริ่มการเดินทาง ผมอยากให้ทุกคนได้ทราบถึงต้นกำเนิดของอารยธรรมอียิปต์ อียิปต์โบราณถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล
5,000 ปีก่อน ฟาโรห์เมเนสทรงรวบรวมแผ่นดินอียิปต์บนและอียิปต์ล่างเข้าด้วยกัน
เป็นหนึ่งเดียวภายใต้พระราชอำนาจ และทรงสวมมงกุฎคู่ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งเอกภาพ
เทพสุริยะผู้สร้างโลก ผู้ให้ชีวิตและความอุดมสมบูรณ์แก่ชาวอียิปต์ และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจฟาโรห์
จากหมู่บ้านเล็กๆ ริมน้ำ ค่อยๆ ขยายเป็นนครรัฐ และรวมกันเป็นอาณาจักรอียิปต์โบราณ
ภูมิศาสตร์และแม่น้ำไนล์ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา
ด้วยภูมิศาสตร์ที่มีทะเลทรายป้องกันรอบด้าน ทำให้อียิปต์ปลอดภัยจากการรุกรานบ่อยครั้ง จึงมีโอกาสพัฒนาอารยธรรมได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง
ทุกๆ ปีแม่น้ำไนล์จะล้นตลิ่ง พัดพาเอาดินสีดำอันอุดมสมบูรณ์ ช่วยให้ผู้คนตั้งถิ่นฐานและเกษตรกรรม หากไม่มีแม่น้ำไนล์ เราก็คงไม่มีบ้าน ไม่มีอาหาร และไม่มีอียิปต์เช่นทุกวันนี้ พวกเขามีภาษาเขียน อักษรภาพ ศาสนาที่เชื่อในพระเจ้า อักษรฮิโรกลิฟิก เป็นอักษรโบราณของชาวอียิปต์ ใช้บันทึกเรื่องราวที่ชาวอียิปต์โบราณใช้อย่างเป็นทางการ ประกอบด้วยอักษรและสัญรูป กระดาษปาปิรุสเป็นกระดาษชนิดแรกของโลก ทำมาจากต้นกก ใช้บันทึกข้อความสรรเสริญเทพเจ้าและเหตุการณ์ต่างๆ สมัยอียิปต์
และนี่คือคัมภีร์มรณะ บทสวดศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำวิญญาณผ่านการพิพากษาโอซิริส ปฏิทินชี้ทางชีวิต
การทำปฏิทินโดยยึดหลักสุริยคติ ซึ่งเป็นต้นแบบของปฏิทินในปัจจุบัน 1 ปีมี 12 เดือน เดือนละ 30 วัน และมีวันพิเศษอีก 5 วัน
ด้านวิชาการเด่นๆ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านดาราศาสตร์ ด้านวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม การปกครองแห่งฟาโรห์ ศูนย์กลางของอียิปต์คือพระราชวัง และผู้ปกครองสูงสุดคือฟาโรห์ที่ถูกนับถือเสมือนเทพเจ้า
ข้าแต่ฟาโรห์ พระองค์คือบุตรแห่งเทพราผู้ส่องแสงให้แผ่นดินรุ่งเรือง
เราคือผู้พิทักษ์แห่งอียิปต์ ทั้งแผ่นดินนี้อยู่ภายใต้พระหัตถ์ของเรา
ฟาโรห์มีอำนาจสูงสุด ทั้งการเมือง ศาสนา และการทหาร ขุนนางและปุโรหิตช่วยดูแลบ้านเมืองให้น่าอยู่มั่นคง
การค้าขายและเศรษฐกิจ ทุกท่านลองมองไปครับ นั่นคือเรือสินค้าที่แล่นไปตามแม่น้ำไนล์ การค้าขายคืออีกหนึ่งหัวใจของอียิปต์
ข้าวสาลีแลกกับทองคำ งาช้างจากดินแดนข้างเคียง
อียิปต์ค้าขายกับนูเบีย ซีเรีย ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สินค้าสำคัญ ข้าวสาลี ทองคำ ไม้สน และน้ำหอม
ในตลาดอียิปต์โบราณ เราจะพบการค้าผ้าลินิน น้ำหอม เครื่องปั้นดินเผา และอัญมณี การค้า
ชาวอียิปต์เชื่อในชีวิตหลังความตาย จึงทำพิธีอาบศพ และพันด้วยผ้าลินิน
<laughs>
การทำมัมมี่ เราจะชำระล้างร่างกายด้วยเกลือและน้ำมันสมุนไพร และพันด้วยผ้าห่อศพ วิญญาณจะกลับมาเมื่อเวลาที่เหมาะสม
ในโลกหลังความตาย หัวใจของผู้ตายจะถูกนำมาชั่งกับขนนกแห่งความจริง โดยเทพอนูบิส หากหัวในบริสุทธิ์ก็จะเบากว่าขนนก และได้รับอนุญาตให้ไปสู่ชีวิตนิรันดร์
ในยุคนั้น ผู้คนสวมเสื้อผ้าลินินโปร่งสบาย ผู้ชายใส่ชินติ หรือกระโปรงสั้น
ส่วนผู้หญิงใส่ชุดรัดรูปยาว ฟาโรห์และชนชั้นสูงตกแต่งแดงด้วยทองคำและอัญมณี
เพราะอียิปต์อยู่ในทะเลทราย อากาศร้อนและฝนตกน้อย ผ้าลินินสามารถระบายอากาศได้ดี สีขาวยังช่วยสะท้อนแสงแดด
สิ่งมหัศจรรย์แห่งอารยธรรมอียิปต์ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่กิซ่า ที่ตั้งของมหาพีระมิด หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
พีระมิดแห่งกีซา คือสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของอียิปต์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์ แสดงถึงความเชื่อในโลกหลังความตาย
การก่อสร้างพีระมิด
หินมันหนักมาก แต่เราจะสร้างมันขึ้นเพื่อฟาโรห์ของเรา เพื่อที่พระองค์จะทรงพระชนม์ตลอดไป
นี่คือมหาสฟิงซ์ ผู้พิทักษ์สุสานของฟาโรห์ มีร่างกายเป็นสิงโตและใบหน้าเป็นมนุษย์ เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและปัญญาของอียิปต์โบราณ
สุดท้าย ผมอยากให้ทุกท่านมองไปยังแม่น้ำไนล์ เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินอียิปต์ จากสายน้ำไนล์สู่พีระมิด จากการปกครองของฟาโรห์สู่การค้าและพิธีมัมมี่ นี่คือเรื่องราวของอียิปต์โบราณ อารยธรรมที่ผสมผสานความศรัทธา ความรู้ และความยิ่งใหญ่ จนกลายเป็นตำนานของโลก